ครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะฮะผมก็ ไม่ต้องแนะนำตัวนะเจ้าเดิมครับ วันนี้มานี่ฮะ แถวแถวชินเขตครับ มาทำอะไรครับ มาซื้อคอมฮะ เพราะผมจะทำการ ดำเนินการไอ้โปรเจกต์คอมเครื่องที่2ที่ผม พูดไปนะฮะ ถ้าท่านยังไม่รู้ก็ติดตามชมคลิปข้างล่างผมจะขึ้นไว้ข้างล่างนะฮะเนี่ยขึ้นไว้ข้างล่างตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ <coughs> ก็มาเข้ากทมแต่เมื่อวานฮะ มาพักแถวประชาชื่นครับเดี๋ยวเต็มตัวเดินไป เอ้ยไม่ใช่เดินเพื่อรถไปเซียผม ให้เดินออกจากซอยนะแม่งมาพัก หอพักแม่งลึกลับชิบหาย <coughs> เสียงจะงงเงียหน่อยนะฮะอาจจะไม่สดชื่นเท่าไหร่เพราะว่าแม่งเพิ่งตื่นครับ แม่งก็เดินออกมาครับ นี่ฮะ เมื่อคืนแม่งก็ ฝนก็ตก นั่งแท็กซี่มาแท็กซี่แม่งก็ทิ้งลงกลางทางอีกเหี้ย โอเคฮะเดี๋ยวผมจะดำเนินการขึ้นรถแล้วก็ไปรอที่เซียฮะโอ้โหเครื่องบินแม่งก็ดังชิบหายเลย เดี๋ยวก็ นั่นแหละฮะ ตามนั้น โอ้ยเฮียขับนี่ชนกูเลยดีกว่าไอ้สัส ครับเดี๋ยวค่อยเจอกันครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเซียนะฮะ เซียเปิด10 โมงครับกูมาถึงตั้งแต่7:30ครับมาทำเฮียอะไรครับ ก็มารอเดี๋ยวว่าผมจะ ไปเดินกินพวก หาของกินกันดีกว่าฮะรอเซียเปิดดีกว่าครับ เพราะมันโอเคกว่าฮะ นี่ครับนี่คือเซียรังสิตนะฮะสำหรับท่านที่ไม่รู้จักนะฮะ ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้บางคนแม่งไม่รู้จักเซียครับผมนี่ฮะดูนะฮะ เห็นไหมครับเซียรังสิตนะครับ อาณาจักรคอมพิวเตอร์ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศกรุงเทพ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินครับผมว่าจะไปกินแมคโดนัลด์ผมเดี๋ยวไปนั่งชิวๆกินฮะรอเปิดครับผมครับเดี๋ยวเจอกันฮะ ผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับผม เป็นไงกูล่าเริงขึ้นไหม ตื่นครับตื่นแล้วตอนนี้ก็ ถึงเซียแล้วครับก็มานั่งกินแม็กครับเนี่ยฮะ สั่งแม็กโจครับ เท่าไหร่ไม่รู้อายุ5 บาทมั้งแล้วก็พายข้าวโพดฮะ นี่ครับ น้ำคนหนึ่งสัตว์ ก็นั่งกินรอผม รอสักแป๊บหนึ่งฮะ มันเกิดประเด็นขึ้นครับผมประเด็นคือฮะ ท่านผู้ชมเห็นรองเท้าผมไหมครับ คือแม่งเมื่อวานแม่งลุยฝนมาครับ ไอ้เหี้ยแม่งตอนนี้ก็ชื้นครับ มันชื้นจนแบบ คือมันประเด็นคือมันขาดด้วยเห็นไหมเนี่ยเป็นกลีบขาดหมดแล้ว ก็เดี๋ยวว่าจะซื้อใหม่เลยฮะเพราะนี่มันประมาณ199ครับ อย่างนั้นก็ไม่ทน ผมก็ลืมครับ ไม่กินเนื้อเหี้ยแต่สั่งโจ๊กไก่มาลืมบอกให้เขาแบบเป็นโจ๊กธรรมดาให้ ไม่เป็นไรครับก็ตักออกครับ ก็ตักออกครับหมดเรื่อง โอเค ตักทิ้งไว้ตรงนู้นนะฮะ ค่อยตักออกแล้วกัน กูไม่กินเนื้อแล้ว เชียลืม สัตว์ แม่งเอ้ย ขออนุญาตกินกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับผมนี่ผมก็มาเดินในเซียนะฮะตอนนี้ห้างเปิดเรียบร้อยนะฮะ จริงมันเปิดนานแล้วครับแต่ว่าผม ลืมอัดครับโมจะเดินดูฮะนี่ก็เป็น ครั้งแรกที่มันเดินดูนะฮะ ไม่ใช่ไม่รู้นะแต่กูบอกเราไปแพง นี่นะฮะ ก็มีหลากหลายให้เลือกครับพวกอุปกรณ์ไอทีนะครับ แต่ปัญหาของตอนนี้ฮะ คือปวดขี้ครับ หาห้องน้ำครับหาเจอห้องน้ำเจอแล้วครับแต่แม่ห้องน้ำที่นี่ไม่มีที่ฉีดก้นครับไอสัตว์ ไอ้เหี้ยมึงจะประหยัดน้ำไปไหนวะ ตอนนี้เราจะหาคือ ร้านขายของชำฮะ คุยทิชชู่ครับผมฮะที่ไหนไม่เจอดีฮะ ผมต้องลงไปหาทิชชู่นะครับไอ้เหี้ย แม่ง ขนาดแท้กู คือเดินห้างแล้วท้องเสียครับ แม่งกินยาระบายเข้าไปครับ ยาระบายระดมพลนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกครับว่ายาระบายมันยังไงนะฮะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมหา <laughs> ทิชชู่ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็ จากหลังจากการเดินนะครับเดินมาทั้งวันนะฮะโอ้โหเหี้ยเดินแบบขาล่างจริงอะ ผมพูดจริงว่าขาล่างมันเป็นยังไงฮะถ้าคุณเดินทั้งวันแบบผมแล้วแบกเป้หนักประมาณ4กิโล ไม่ถึงสิมา3กิโลแล้วเดินทั้งวันขาล่างจริงครับ นี่ครับนี่ของที่ได้มานะฮะ คอมมีแค่ในกระเป๋าอีก ใช่ ขาลากครับนี่ก็มานั่งพัก กินไอศกรีมฮะ ไอศกรีมมหาชัยครับผม เดี๋ยวก็รอ คนขับรถมารับครับ <laughs> พ่อกูเอง <laughs> บาปไปแท้กูเดี๋ยวรอเขามารับฮะ ลงฮะเสีย นั่งกินอาหารไป โอ้ยคนเหนื่อยเลยเยี่ยวันเนี้ย สัตว์แทบตาย ของอยู่นี่หมดแล้วครับสำหรับคอมเครื่องที่2นะฮะโปรเจกต์ที่2คอมทำงานขั้นเทพครับระดับคอ i7 ฮะ <laughs> โอ้ยครับผมเดี๋ยวผมขอพักก่อนครับแม่งโคตรเหนื่อยเลยฮะไม่มีแรงจะพูดครับเพราะวันนี้ ต้องโทษทีครับที่ผมไม่ได้ ถ่ายทั้งวันนะเพราะว่าแบบ มันมือไม่ว่างครับแล้วมันยุ่งแล้วเราเหนื่อยด้วยฮะ แต่ผมก็เลยต้องนี่ฮะ นี่แหละมาถ่ายช่วงหลังแต่เดี๋ยวก็ประกอบคอมผมจะถ่ายให้ดูทีนะฮะ อาจจะได้เป็นพี่น้องๆเข้ามาดูจะได้แบบไปประกอบตามด้วยฮะโอเคครับผม อยากเจอกันครับ ที่บ้านเนอะ ผม กราบสวัสดีเพื่อนภาคดึกนะฮะ เพิ่งกลับมาจากกทมครับ กลับจากเซียฮะก็ เพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้ สองทุ่มครึ่ง ครับก็นี่ฮะ เห็นดูเลยครับผมได้กันมามั่งฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับดูเลยฮะ นี่ครับข้างหน้าท่านนะฮะที่เห็นนี่คืออุปกรณ์ คอมพิวเตอร์สำหรับโปรเจกต์2ของคอมชุดทำงาน i7 หมดเลยนะผมทุกอย่างที่ท่านเห็นนี่คือเป็น สำหรับประกอบพวกนี้เลยนะฮะนี่ฮะ เมนบอร์ดนะครับจอนะฮะ นี่พวกขาตั้งจอ อันนี้เป็นหัวใจของคอมพิวเตอร์หมดเลยครับทุกอย่างลงแรมหมดครับหนังสือ Photoshop ไอ้เหี้ยอ๋อไอ้นี่ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นอยากให้ Apache ผมไม่เกี่ยวครับอย่าไปสนใจนะฮะ นี่ครับนี่ Apple นี่ก็ไม่เกี่ยวนะนี่ครับพวกนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้นะครับผมจะ สอนประกอบคอมแล้วก็ บ่นอะไรต่างๆนาไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราได้เจอกันแหละผมจะไปอาบน้ำครับผมนะฮะมันเหนื่อยมากแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเจอกันครับผมขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะครับ จุ๊บ